มาแม่ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะแม่เป็นโควิดซะนานนะวันนี้กลับมาแล้วนะหายไปเป็นอาทิตย์มา อันนี้เป็นแมตช์ตามผลโหวตนะฮะที่ผมให้โหวตว่าโอมาก้าจะเจอใครดีโหวตบิ๊กโชว์มาจัดมา อ่าแมตช์กำหนดหนึ่งยก จากหมู่เกาะซามัว สามร้อยห้าสิบปอนด์ อูมาก้านี่ นี่ปัจจุบันนี่ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็สี่สิบเก้าปีแล้วนะฮะอาอูมาก้า อดีตแชมป์อินเตอร์สองสมัยเนาะ เป็นคนที่กิมมิคยอดเยี่ยมอีกคนนะฮะอูมาก้าเสียดายที่ช่วงนั้นนี่มีปัญหาเรื่องสารกระตุ้นนะเลยต้องออกไปจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะ ช่วงนั้นนี่กำลังมีข่าวจะกลับมาสู่ค่าย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แต่พี่แกเสียชีวิตซะก่อนนะฮะ เสียชีวิตช่วงทัวร์กับฮองโฮแกนนะเอ่อหัวใจวายเฉียบพลันเนาะ เป็นอีกคนที่น่าเสียดายคนหนึ่งนะ เป็นน้องชายแท้ๆของริกิชินะเป็นอาแท้ๆของ แฝดอูโซ่นั่นแหละมา นี่คนนี้นี่ผู้ชนะผลโหวตนะฮะ The Big Show แหมคิดถึงจังเลยคนนี้มา จากฟลอริดา สี่ร้อยหกสิบสามปอนด์ The Big Show นี่ปัจจุบันนี้อายุห้าสิบปีแล้วเรียกว่าถ้าอูมาก้ายังอยู่นี่อายุดีไล่เรียกกันเลยนะ Big Show อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เนาะ ดับเบิลยู อี แชมป์เฮฟวีเวทและก็แชมป์ อี ซี ดับเบิลยู นะอันนี้นับเฉพาะเส้นใหญ่เนาะ เส้นรองนี่ได้มาเยอะแยะนะ Big Show ตอนนี้นี่ไปอยู่ เอ อี ดับเบิลยู แล้วนะชื่อพอไว้ ตอนนั้นนี่งอนบทบาท ดับเบิลยู อี นะฮะเลยย้ายค่ายนะ อนาคตนี้ก็ไม่แน่นะอาจจะกลับมาก็เป็นได้นะปาบิ๊กโช มาอันนี้ผมเล่นเป็นอูมาก้านะฮะเจอกับบิ๊กโชมาระดับยากสุด มาผู้ชนะผลโหวตฮะบิ๊กโชมานี่เปิดก่อนเอาเจอจับ sidewalk walk walk slam แหมหมุนซะสามรอบบิ๊กโช กระทืบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือแล้วอ้าววิ่งมาเจอ uppercut เจอบิ๊กโชอะไรนักหนาอะไรนักหนาแหมวันนี้นี่กลับมาสักที อะไรละจับขาจับขานานไปแล้วนานแล้วเจอจับเวียงเดี๋ยวก่อนอูมากะตั้งหลักตบ ตบมาบิ๊กมีซิกแซกหลบมานี่อะไรเจอบิ๊กโชจับยกขึ้นแล้วยังไงฟาดลงไปโอ้โหแล้วจับกดฮะ หนึ่ง นี่ผมก็ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะคอยังเจ็บนิดหน่อยมาแต่ พอดีได้กำลังใจดีนะเลยอยากกลับมาทำซะหน่อยมาคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ กระทืบอะไรล่ะจับขาได้มานี่อูมาก็หักขาบิ๊กโช มาเด้งเชือกกระโดด headbutt นี่มาอูมาก้ามานี่ คู่นี้นี่ตอนอยู่สมาคมเดียวกันนี่ไม่ค่อยได้เจอกันนะเหมือนจะเจอกันเฉียวๆเนาะแต่แมตช์ ตัวตัวนี้เหมือนว่าจะไม่เคยเจอกันนะนี่เจอทุ่มไป กระทืบมา จับ อูมาก้ายกขึ้นมา spear อะไรเราเจอเข่าแม่จะใส่ signature เหรอมากระโดดทิ้งเข่าไปก่อน มานี่ บีบสะบักมานวดให้ป่าบิ๊กโชมาอยู่เฉยอยู่เฉย บิ๊กโชนี่ในเกมนี่ไม่มีนะนี่ผมดาวน์โหลดมาครับเนี่ยทำเสมือนเป๊ะเลยครับแม่คนทำนี่เก่งเอาจะ superkick จับขาได้ อะไรเราจับนานไปวิ่งไป clothesline เอาไม่ลงบิ๊กโชไม่ลง มานี่เจอจับ belly to belly ฟาดลงไป มา กดเลยดีกว่าหนึ่ง สองยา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 งแม่ มากระโดดทิ้งเข่าไปอีกโดยอูมาก้าเมียวงาวมา จับมานี่อุ้ยยังบิ๊กโชเด้งเชือก เอาเอาหลบได้ไม่หลบ โอ้ยกระแทกก็หงายเก่งซะเอง มัวแล้วใช่ไหมมัวแล้วใช่ไหมอูมาก้ามานี่มา กระตุก แล้วก็ หักขาส่วนอูมาก้านี่ต้องซื้อ ดี แอล ซี เอานะฮะบันไซแพ็กนะตัวพิเศษ เด้งเชือกกระโดด headbutt นี่ ตัวมีตัวเหมือนคิงคองหน้าเหมือนเสือแต่ร้องเป็นแมวนะฮะอูมากะนี่เรา ตบ ตบอีกตบนี่ดุดันสยางมาเวียงบิ๊กโชออกไปด้านนอกเวทีมานี่ขอเสียงเชียร์แฟนๆแหม่ ก็เป็นอาแท้ๆของไอ้เจ้าไอ้โซโลซิกัวอะไรเนี่ยที่แต่งตัวคล้ายๆอูมาก้านี่แหละมาเหมือนจะ ยึดท่าอูมาก้าเป็น signature แล้วฮะ เจ้าโซโล มานี่ เวียง อาจกับบันไดเหล็ก มากระทืบ มาจับโชกโชกโชกอ่า มาจับบิ๊กโชยกมานี่มานี่ป่าบิ๊กโชมานี่ค่อยๆลากมาลากมานานไปแล้วบิ๊กโชนานไปแล้ว นานไปแล้วไอ้แมว มานี่แมวมาเจอหมีหรือไงมาเวียงกลิ้งเป็นลูกขนุนไปเลยฮะบิ๊กโชขึ้นไป ขอแอคหน่อยแอคนี่มากำปั้น อูมาก้าขึ้นตามเจอ spear โอ้โหสายยืน act ตั้งนานบิ๊กโชไม่รอช้าขึ้นเชือกเส้นที่สองกระโดด splash ทับไปอีกโอ้โหขี้แตกพอดีอูมาก้าแล้วก็จับกด กรรมการอย่าพึ่งหนึ่งสองอย่างยังยังยังได้แค่สอง บิ๊กโชบอกโอ้โห อุตส่าห์ใช้ท่าสูตรแล้วเหรอนี่ยังไม่ชนะ อาจับอูมาก้ายังไงตัดขาสิครับผม มานี่ไม่รอช้าอูมาก้าจับบิ๊กโชยกขึ้นมา เวียงอา turnbuckle choke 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 ไปอีก choke ไปอีกมา กระทืบมาขอใส่ signature ฮะ อู้นี่วิ่งไปอาร์เด้เป็นท่า Samoa Viking Bomb นะฮะอ่าเป็นท่าประจำตระกูลเหมือนกันนี่ท่านี้นี่อูโซใช้ประจำมา มาอยากกันนั้นเลยมา ขึ้นเชือกเส้นที่สามกระโดด Samoa Splash โอ้ย splash กับพื้น splash กับพื้นมานี่บิ๊กโชบอกมั่วนักมั่วนักมา โชก็ให้เป็น เค โอ พันนะฮะ อูมากะยางยางยังทนได้ดิ้นหลุดดิ้นหลุดท่าไม้ตายบิ๊กโชเมื่อกี้ clothesline ล้มอีก เฮ้ย มาเมื่อกี้ Samoan Splash หลบได้ใช่ไหมมา ขออีกรอบกระโดด Samoan Splash แล้วก็จับกดโอ้โหติดเชือกติดเชือก ถ้าถ้า อูโซก็เอาไปใช้นะ Samoan Splash เมื่อกี้อาจ turnbuckle มา ขอ ปั๊มปั๊มด้วยบั้นท้ายแล้วจับ ทุ่มลงไป โอ้ย เด้งเชือกกระโดด leg drop ลงไปโอ้โหสามร้อยกว่าปอนด์นะแล้วจับกดแล้วกรรมการหนึ่ง สอง ยังไม่สามยังไม่สามแม่อุปกาเอ้ย อุตส่าห์ ใส่ท่าสูตร มานี่จับบิ๊กโช บีบสะบักเลยบีบไหล่ซะหน่อยไหมอืม อ่ะบิ๊กโชแก้แก้แก้อย่าพึ่ง ยังไง ตุยโจ้ยโอ้โหแตกเลยเตอต่อยหมัดเดียว เจอบิ๊กโชจับโยกขึ้นเป็น ทุ่มลงไปเป็น scoop slam โอ้โห จับหัวอุมากะดิ้นโลดมานี่มานี่ นี่ไงล่ะ superkick superkick อย่างสูง superkick มานี่ไม่หนำใจ จับเวียงบิ๊กโชเด้งเชือกเอาชนกันเองผิดจังหวะ อะไรนักหนามั่วนักใช่ไหมมาบิ๊กโชบอกมานี่อยากกันนั้นเลยจับแล้วยังไงอะ เสียบโยกขึ้นแล้วเป็นเวียงตามน้ำนาทิมพื้นอันนี้เป็นท่าบิ๊กโชนะฮะ แหม่นึกว่าหงายหลังไม่ใช่นะท่าประจำแก spear ซ้ำดีกว่านี่ signature move นะของบิ๊กโช หนึ่ง สองอย่าเพิ่งเอ้ยยัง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 แหม่เห็นไวๆงี้ เห็นตัวใหญ่งี้ spear ได้ด้วยครับบิ๊กโชมามีท่าไม้ตายแล้วด้วยเดี๋ยวก็ระวังระวังเฮ้ยเฮ้ยอะไรเรา knockout punch จับ headbutt ล้มทั้งยืน เด้งเชือกกระโดด headbutt อีก headbutt อีกแม่คลั่งฮะ มานี้อูมาก้าบอกปิดเกมสักทีมา จับเวียงอัด turnbuckle แล้ว ปั๊ม แล้วจับยกขึ้นเป็นทุ่มนี่ตัวแดงเหมือนกันแล้วด้วยมา ค่อยๆจับบิ๊กโช ยกขึ้นมาในคู่นี้นี่ใหญ่เจอใหญ่เวียงเด้งเชือกจับยกเป็น Samoan Drop นี่ท่า signature move กดเลยกรรมการเร็ว หนึ่ง สอง ยังยังไม่สามยังไม่สามบิ๊กโชทนได้ทนได้เฮ้ย อูมาก้าบอกอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย วิ่งไป leg drop กับพื้นเต็มเจอเตะ โอ้บิ๊กโชบอกอะไรนักหนามาจะจับกระทืบแขนซ่านักใช่ไหมมา กระทืบแขนนี่หัวแตกแล้วอูมาก้าเจอต่อยเมื่อกี้ กระทืบอีกหน้าแดงเลยมาสามกระทืบจับอูมาก้ายก spear ซ้ำอีกดอกหนึ่ง เฮ้ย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 กรรมการนับหนึ่ง สอง ไม่สามโอ้โหเกือบกันนะโอ้โหกดอย่างนืด บิ๊กโชบอกอะไร spear กี่รอบแล้วยังไม่ได้อีก ไม่เป็นไรมีท่าไม้ตายบิ๊กโชมีท่าไม้ตาย ระวังท่าไม้ตายดีๆฮะจับอูมาก้าลากมานี่ โคกระ turnbuckle และยังไง ตบ กระทืบ อุ้ยกระทืบอูมาก้าจับปัดเตะกลางหลังแหมไม่ยอมเหมือนกันนะอูมาก้ามา วิ่งยังไง จับแล้วยังไง belly to belly ฟาดลงไป ฟาดลงไปก่อนฟาดให้นิ่มก่อนมา จับยกไม่หนำใจ อะไรล่ะบิ๊กโชเตะเข่า อุ้ยจะ chokeslam เหรอเจอ clothesline ก่อนไวกว่ามานี่ จับยกขึ้นมา มา belly to belly ฟาดลงไปอีกและจับกดดีกว่ากรรมการลูกหนึ่ง สอง ยังไม่สาม ยังไม่สามยังไม่สาม โอ้ย นี่พากไปเจ็บคอไปโอ้โหแต่เหมือนกันนะบิ๊กโช มาขอขึ้นเชือกเส้นที่สองกระโดด headbutt ไปอีก นี่ก็เพิ่งหายจากโควิดนะคอยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่มา จับบิ๊กโชมานี่ belly to belly ฟาดลงไปอีกเอาให้นิ่มเอาให้นิ่มตัวแดงกันทั้งคู่แล้วมา signature move ทำให้ตายมีกันทั้งคู่มานี่ จับ ฟาดลงมาให้นิ่มอีกแล้วแล้วก็จับกดกรรมการหนึ่งสอง ไม่สามอีกแล้วไม่สามอุปกาบอกเอ้ยอะไรวะ ฟาดรัวๆยังไม่สาม มานี่ปิดเกมสักทีหมดเรื่องหมดราวเดี๋ยวจะแพ้เอา จับมานี่ Samoan Spike บิ๊กโชเอ้ยอาจด้วยท่อนแขนแก้ได้ โชกอีก อืม อะไรนักหนาแก้ได้เหรอแก้ได้เหรอฮะแก้ได้ใช่ไหมแก้ได้ใช่ไหมอุมาก้าสู้ตายหัวแตกทั้งคู่มา clothesline อีก ขอเด้งเชือกกระโดด leg drop เอาบิ๊กโชหลบได้อีกเจอเตะเฮ้ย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 เอาบิ๊กโชขึ้นเชือก โอ้ยสี่ร้อยกระปอนด์ขึ้นเชือกเส้นที่สามกระโดดทิ้งศอกโอ้โห แล้วก็จับกดกรรมการ หนึ่ง สองไม่สามอูมาก้าทนได้ทนได้ทนได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง เอาจะใส่ เค โอ พันนะหมัดน็อกเอาอีกแล้วโชกอะไรเราหลบได้เหมือนกันมาเจอ spear ซ้ำอีกโถ่เอ้ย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 ทำให้ตายด้วยอูมาก้าระวังอะไรเราแก้ได้ แก้ได้ครับแก้ได้ครับมา เฮ้ยเฮ้ยปิดเกมสักทีดีกว่า จับ Samoan Spike ยกขึ้นนี่ก็ Samoan Spike เต็มเต็มกรรมการเร็ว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  เร็วเร็วเร็วนับหนึ่ง สอง ไม่สามอีกแล้วโอ้โห โอ้โหอะไรวะเฮ้ยเจ็บคอแล้วเนี่ยอะไรนักหนามา ทนนะใช่ไหมยังมีอีกท่ายังมีอีกท่า Samoan Spike เจอแก้อีกแล้วโถยถ้าไม่ตายหมดแล้วด้วยเจอจับทุ่มทิ้งไปโอ้ย โอ้บิ๊กโชนี่สู้ตายเหมือนกันนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครพาเข้ามาเนี่ยเฮ้ยทำไมให้เจอคนโหดคนโหดต่อยต่อยเปิดแผลแตกต่อโอ้โห แหมโหวตให้เจอคนโหดซะด้วย spear อีกแล้วโอ้ยแล้วก็จับกดเฮ้ย กรรมการหนึ่งเอ้ยต้องเออต้องใช้แล้วแหมมันดีบดีมันมีท่าดิ้นหลุดจากจับกดนะเออต้องใช้ ไม่งั้นนี่แพ้นะเอาอีกแล้ว เค โอ พันอีกแล้วหมัดน็อกเอาท์ โจะก็ให้อะไรอะไร แก้ได้เหมือนกันอะไร headbutt มา headbutt ซ้ำอีก เฮ้ย มานี่บิ๊กโชอยากกันนั้นเลย จับ นี่ belly to belly ฟาดลงไปอีก โอ้ยเหนื่อยนะอูมาก้า ขอเอาท่าประจำตระกูลดีกว่า Samoan Splash แล้วก็จับกด แล้ว หนึ่ง สอง เฮ้ยยังดีกว่ามายังแหม่อย่างแกนี่มันต้องปิดเกมด้วย Samoan Spike แหม แค่นักแค่นักแค่นักเจอตัวโหดซะด้วยแหม เทคขาแหมให้โหวตซามอนโจให้โหวตเคนไม่เอาว่าคนโหวตบิ๊กโชแหมโหวตคนเก่งมาซะด้วยมา มานี่เวียง อาจ turnbuckle แล้วปั๊มโอ้ยปั๊ม turnbuckle เต็มเต็ม บิ๊กเจอบิ๊กโชจับแล้วยังไงฮะโยกขึ้นบิดกลับแล้วเป็น slam โอ้โหอย่างแรง scoop slam อุมาก้าทนได้มานี่ มานี่จับยกขึ้นเป็น Samoan Drop Samoan Drop อยากกันนั้นเลยเร็ว รีบปิดเกมมีท่าไม่ตายเลยด้วยมา มานี่จับ Samoan Spike เต็ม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 คอฮะท่าอันนี้เรียบร้อยกรรมการเร็ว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  หนึ่งเรียบร้อยสอง ยังไม่สามอีกโถเอ้ย โอ้ยโอมาก้าบอกอะไรวะท่าไม้ตายแล้วนะเฮ้ย เอางี้ว่าไม่ต้องจบสวยแล้วเอาจบดีๆดีกว่ามาท่าประจำตระกูล Samoan Splash เรียบร้อยแล้วกรรมการนับเลยลูกพอสักทีเถอะบิ๊กโช หนึ่งสองสามโอเค โอ้ยเหนื่อยแล้วกว่าจะปราบบิ๊กโชไปได้เดี๋ยวก่อน อ่าผู้ชนะได้แก่ อูมาก้านี่หัวแตกเลยครับอูมาก้า ก็ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมยังไงก็ไปไหนมาไหนก็ระวังโควิดกันด้วยเด้อนี่ผมก็เป็นเพิ่งหายนะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณช่อง Natkhammin Gaming นะรวมถึงพี่คูมะด้วยเนอะที่ส่งกำลังใจมาให้กันด้วยนะก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เข้ามารับชมจนจบนะสำหรับวันนี้ผมแล้วก็อูมาก้าก็ขอลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่เทปหน้าเด้อ สวัสดีครับ